โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยเลยผมนะก็ในวันนี้นะครับ เรานะก็ได้อยู่ในเกม GTA SAN ผมก็ในวันนี้เราและผมนะ ก็ไม่ได้มาทำอะไรผมนะ วันนี้เราก็จะมาแซด รถเล่นนะครับผมนะ ชิล ชิลชิลนะครับโอเค ผมเปลี่ยนรถก่อนนะครับ อันนี้แหละนะครับนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้แม่ง ชนนะครับ ลงก่อน เอาเป็นอันนี้แล้วกัน NRG 500ผมนะ ตัวแรงนะครับผมนะเอาตัวแรง เออเว้ยโอ้แม่งชนเลย เกิดไปว่ะ โอ้แม่งชนได้ ชนดี เดี๋ยวผมจะ โอเค เดี๋ยวผมจะวนรอบเลยนะผมนะ โอ้โหแม่เกอ เอาไปเอาไปเอาไป NRG 500โอเคเอาไปนะครับ ลงก่อน แป๊บนึงนะผมนะ นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยน skin ก่อน บูสลี่โอเค ตัวก็ นี่แล้วก็ใส่สูตรนี้ก่อน โอ้ยไม่ใช่ โอ้แม่งกูกลัวกันเกิน โอ้สูตรนี้ก่อนนะครับ สูตรอมตะโอเค แล้วก็เสกรถนะครับ NRG 500 โอเค เอาโหแม่งชนกู ไอ้รถตำรวจ ไอ้หวา โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แม่ง เอามาครับผมนะ มาเดี๋ยว ตอนนี้เดี๋ยวผมขี่แบบ ชิวๆเลย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถแม่งจะพังเอา ทางตรงนะทางตรงหมอบเลยหมอบ เออ เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้แม่อะไรวะเฮ้ย กูเบื่อว่ะกูเบื่อว่ะ ชนเลย อีเวนเอ้ย โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิโอ้โหแม่งยกล้อมันอย่าง โหดเลยเมื่อกี้ ดูดิท่านผู้ชมเมื่อกี้ ดูนะชมดูนะ เนี่ยโอ้โหแม่งยางโหดเลย เอามานี่โอเค นี่โอ้โหแม่งโอ้โห โหดจัดเลย เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โคตรโหด โอ้เบาเบาเบา เอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ย เฮ้ย ขอเปลี่ยนรถก่อนนะครับ เดี๋ยว คราวนี้ผมเอาเว็บไปนะครับ เฮ้ยโอ้โหไม่โอ้ยโอ้โห โหดเกิน เฮ้ยโอ้โหเกิน ซ้ายมอบซ้ายมอบ เฮ้ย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  ยาฮูยาฮูโอ้ let's go let's go เฮ้ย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  ปุ๊บ เว็บล้อทองเว็บล้อทอง ไอ้โห biker biker แบบนี้ไม่ต้องเอา skin ตัวละครดีนะครับ skin ตัวละคร biker ไหนวะ biker ยี่ห้อ biker โอ้ อันนี้ดีกว่านี่ จักรยาน ดูนะผู้ชมดูนะ ค่าจอสั่น โอเค โอ้ โอ้ แม่งชนกันหมดเลย โอเคผู้ชม มาคันสุดท้ายละ ผมจะไปแล้วผู้ชม ไหนวะ กูลืมอ่ะ นี่แหละ GTR Nismo สีขาว โอเค ดูดิ โอ้โห แม่งโคตรเอาเลย มาดิ มาเลย ไปลง ลง ลง โอเค โอ้ แม่งอยากไกล อะไรครับเนี่ย โอ้ ชมดู เป็นชาตินะคะ โอเค ชมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม